เรามาดูในส่วนของ พอเรามีประสบการณ์แล้ว เราใช้ เอ ไอ รู้จัก เอ ไอ แล้วนะครับ เราก็จะมาสู่ part ของการเปลี่ยนจากผู้ใช้งานมาเป็น Creator หรือว่าผู้พัฒนานั่นเองนะครับ เมื่อ เอ ไอ นะครับสามารถเปลี่ยนไอเดียของเราได้นะครับผมเปลี่ยนประสบการณ์ให้กลายเป็นตัวตนอย่างหัวข้อของวันนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผลลัพธ์ของการเดินทางทั้งหมดของ Small BIM Studio นะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บประสบการณ์นะครับ แล้วก็พัฒนาไอเดียต่างๆ จนเกิดมาเป็น Small BIM Pro นะครับ จริงๆก็เห็นหลาย ๆ ท่านช่วงนี้ก็จะมีการพัฒนา add-in ของตัวเองหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีจุดร่วมเดียวกันก็คือใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวตนของตัวเองผ่านตัว add-in ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับผม ซึ่งใน part ตัวนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นเป็นพิเศษ แล้วก็เดี๋ยวมีshowcase ให้ดูด้วยนะครับ ว่าตั้งแต่ไอเดียประสบการณ์ของเราหรือคำถามง่าย ๆ เนี่ยนำมาซึ่งการผ่าน เอ ไอ แล้วก็ออกมาเป็นปุ่ม Add-in จริง ๆ ได้ยังไงนะครับ ซึ่งคำถามเนี่ยผมแบ่งเป็นประมาณ ห้าคำถามกับตัวเองนะครับ หรือว่าเป็นคำถามที่มาจากนักเรียนด้วยว่าเขาติดปัญหาแบบนี้ แล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างนะครับ ซึ่งคำถามแรกอย่างตัวอย่างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมใช้ Claude เอ ไอ เป็นหลักเลยนะครับคำถามแรกง่าย ๆ เลยนะครับ เราแค่ไม่อยากนั่งใส่ dimension บน grid line ซ้ำๆ มีด้วยการใส่ dimension ที่เร็วกว่านี้ไหมนะครับ การใช้ เอ ไอ เนี่ย จริงๆ ตอนนี้เนี่ยก็เราเพียงแค่ลองกรองนะครับประสบการณ์ของการใส่ grid line dimension บน grid line นะครับอย่างตอนนี้ที่ผมเปิดตัว Revit ขึ้นมานะครับประสบการณ์ของการใส่ grid line นะครับ ก็คือเราเข้าคำสั่ง dimension แล้วก็เลือก dimension นะครับ step ที่ สอง หลังจากนั้นเราจะต้องมานั่งนั่งคลิกไปเรื่อยๆ แบบนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง แล้วไม่พอนะครับ ในแปลนนี้เสร็จแล้วเนี่ย ในแปลนถัดไปหรือว่ามี ห้าหก ชั้นเรื่อยๆ แล้วก็ต้องใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือว่าทำการ Copy ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เกิดคำถามว่ามีวิธีการเร็วกว่านี้ไหมนะครับดังนั้นเราก็นำ process ที่เรามีคำถามเนี่ยหนึ่งก็คือสร้าง dimension นะครับ วางบน grid นั่นนี่ เราก็ prompt นะครับ ก็อาจจะมีโครงสร้างนิดหน่อยในส่วนของ เอ ไอ ที่เราเลือกจะ prompt กับเขานะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น Claude เอ ไอ นะครับ เป็นตัว Opus สี่จุดห้า นะครับ ตัวนี้ฉลาดมาก ก็จะบอกเป็นโครงสร้างก็คือว่าคุณคือ Senior Revit เอ พี ไอ Developer อะไรแบบนี้นะครับ ความต้องการของเราคืออะไร เมื่อกดปุ่มหรือว่าเมื่อคลิกคำสั่งจะเกิดอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ เราเพียงแค่พูดกับ เอ ไอ นะครับ เหมือนที่หลาย ๆ เพจพูดว่ามันคือการ vibe coding หรือว่าการพิมพ์ prompt บอกนั่นเอง แล้วก็เขาส่งผลลัพธ์ให้มานะครับ เราก็แค่นำผลลัพธ์ตัวนี้นะครับมาผ่าน ซอฟต์แวร์ ซึ่งผมเลือกใช้เป็นในส่วนของภาษา C Sharp นะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น Visual Studio สองพันยี่สิบสอง นะครับ อย่างตัว Dimension เนี่ยผมก็ได้เขียนโค้ดนะครับจากตัว เอ ไอ นี่แหละ ซึ่งจริงๆเราต้องรู้โครงสร้างประมาณหนึ่ง ก็จะเป็นการเรียนรู้ผ่าน เอ ไอ ไปด้วยนะครับ ว่าเราต้องเตรียมไฟล์ยังไง เตรียมโค้ดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนตัวนี้เนี่ยเราสามารถดีไซน์หน้าตาทุกๆอย่างให้เป็นตัวตนของเราได้นะครับ รวมถึงนำ logic ของที่ เอ ไอ เอามาให้เนี่ยเข้ามาใส่ได้ประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้แล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อเรานำ process นี้ไปใช้งานนะครับ อย่างผมจะสาธิตให้ดูก็คือ ก็จะได้ปุ่มคำสั่งตรงนี้นี่แหละขึ้นมานะครับ เพียงแค่เราคลิกที่ Grid Dimension คำสั่งที่เราต้องการใช่ไหมครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้แหละแสดงขึ้นมาครับ เลือก Dimension process คล้ายๆกันเลยกับที่สาธิตเมื่อกี้ แล้วก็กดแค่ปุ่มเดียวครับ Create Dimension เราก็จะได้ตัว Dimension แสดงขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในหน้าอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถทำการใส่ Dimension ทั้งหมดได้นะครับ ก็จากคำสั่งเดียวกันประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นคำถามนะครับในเชิงการทำงานแล้วก็ผ่าน เอ ไอ แล้วก็ออกมาเป็นผลลัพธ์นั่นเองนะครับ ในส่วนตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นการแปลงค่าโฉนดที่ดินให้เป๊ะๆ ตัวนี้ก็จะเป็นคำถามจากนักเรียนเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับสมมุติว่าการเปลี่ยนสเกลนะครับของโฉนดที่ดินให้เป๊ะๆใน Revit เนี่ยซึ่งถ้าหากเรามาดูวิธีการพื้นฐานทั่วไปเนี่ยเบื้องต้นนะครับ เราจะต้องเลือกคำสั่งอะไรก็ได้ที่สามารถวาดพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยจะต้องออกมาเป็นค่าพื้นที่จริงๆได้ด้วย อย่างเช่นผมดัฟตามโฉนดที่ดินตัวนี้นะครับ กด finish แล้วก็จะดูว่าตัวนี้เนี่ยมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางเมตร ซึ่งพื้นที่โฉนดจริงๆเนี่ยมี สอง งานนะครับ ดังนั้นพื้นที่ตัวนี้เนี่ยเป็นการเข้าสเกลที่ไม่ถูกต้องแน่นอน ซึ่ง process ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะทำการ rescale นั่นเองนะครับ เมื่อเรา rescale เราใช้ numerical แล้วก็ต้องใส่สูตรนั่นนี่อะไรไม่รู้นะครับ square root พื้นที่จริงหารพื้นที่ที่เราต้องการโอ้อะไรไม่รู้นะครับ เราแค่อยากจะทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เราเพียงแค่ทำการ coding ผ่าน เอ ไอ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็จะได้คำสั่งตัวนี้ขึ้นมานะครับ land rescale ตอนแรกก็จะให้กำหนดนะครับว่าตารางเมตรของเราหรือว่าพื้นที่ตามโฉนดที่ดินของเราเนี่ยประมาณ สอง งานก็กรอกเลข สอง เข้าไปนะครับ Pick reference ก็คล้ายๆกันว่าพื้นที่ตัวนี้เท่าไหร่ เราก็จะได้สูตรคำนวณทันทีนะครับ แล้วก็ส่งกลับไปให้ Revit ก็สร้างเส้นที่ขยายสเกลโดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่สร้างคำสั่งที่เอาไว้สร้างเส้นโฉนดที่ดินของเราจริงๆ ขึ้นมานะครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พื้นที่โฉนดที่ดินของเรานะครับ อยู่ที่ แปดร้อย ตารางเมตร หรือว่า สอง งานนั่นเองนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ตัวนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ มีนักเรียนทักเข้ามาว่าสามารถสร้างผนังภายในเร็วๆได้ไหม เพราะว่า ในตัวนี้เนี่ยเรา เวลาสร้างผนัง finishing ในอาคารใช่ไหมครับ มีหลายห้องแล้วก็มีความซับซ้อนประมาณหนึ่งเลย ซึ่งจริงๆ ถ้าเราใช้ Revit สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็อาศัยในแต่ละปีที่ Autodesk อัปเดต ใน สองพันยี่สิบหก ก็จะมีคำสั่ง Room to Wall แล้วนะครับ หากใครยังไม่ได้ลองก็สามารถไปลองได้ นะครับ ผมก็จะเป็นการเลือก Room แล้วก็สร้างพื้นที่ โดยรอบนะครับ ให้กลายเป็นผนังได้นะครับ เราก็ใช้ คอนเซปต์นี้เหมือนกันนะครับ ผ่าน เอ ไอ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นคำสั่ง Room to Wall นั่นเอง ซึ่งสมมุติว่า ในงานของเรานะครับ เราสร้างผนัง อันนี้ผมก็สร้างมั่วๆเลยนะครับ ก็จะได้เห็นว่า โอเค เรามีผนังตามที่เราดีไซน์ไปแล้ว แล้วก็เราได้กำหนดห้อง ไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราแค่คลิกที่ปุ่มนะครับ Room to Wall หลังจากนั้นครับก็เลือกห้อง ผมเลือกทั้งสองห้องนะครับ แล้วก็ finish ประมาณนี้ ผมเลือกเป็นผนัง นะครับ หรือว่า selection ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกชั้นที่เราต้องการประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็สร้างผนังได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัว finishing เรียบร้อยแบบเร็วๆเลย นะครับ ซึ่งตัวนี้แหละจะเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจากไอเดียแล้วก็ประสบการณ์จริงๆของเรานะครับ เพื่อเราจะนำมาสร้างตัว Add-in ของเรานั่นเอง นะครับผม ซึ่งในส่วนของการสร้าง finishing เร็วๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีส่วนต่อไปก็อย่างเช่น fast pan นะครับ สร้างสัญลักษณ์แท็ก อัตโนมัติในทุกๆด้าน หรือว่าอะไรประมาณนี้ได้ นะครับผม ต่อไปนะครับ สร้างโครงสร้างหลังคายากจัง คือเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับการใช้งาน Revit มากๆ เพราะว่า โครงสร้างกว่าเราจะสร้างเสร็จเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ แล้วก็เป็นแนวคิดที่เราทำงานด้วย Revit มาประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย มันเป็นคำสั่งที่ ซับซ้อนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องอาคำสั่งมันยากไหม ไม่ยากครับ แค่ใช้คำสั่งคาน แต่สิ่งที่เราจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมก็คืออาเสดั้งอกไก่คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นใช้ dot ของเราละ เริ่มใช้ประสบการณ์หรือว่าความรู้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ทั้งสองทั้งหมดนะครับ ผ่าน เอ ไอ เราก็จะได้คำสั่งขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น Roof Framing Creator ครับ โอเค ในตัวนี้ผมก็จะสาธิตนะครับ โดยการใช้หลังคาเป็นทรงนี้ละกันนะครับ slope อยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศานะครับ คำสั่งตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ผ่านตัว เอ ไอ มาก็จะมี logic ประมาณนี้ก็คืออย่างแรกเนี่ย เราเลือกโมเดลหลังคาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าหลังคาตัวนี้มีพื้นที่กี่ตารางเมตร slope เท่าไหร่ แล้วก็ในมุมมองของนักออกแบบเนี่ย เรามักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกวัสดุหลังคากับ slope ที่ผิดพลาดนะครับ ดังนั้นเราก็เปลี่ยน pain point ตัวนี้มาสู่การเลือกวัสดุวัสดุมุงนะครับ แบบไหนที่เหมาะสมสำหรับององศา สามสิบ องศา แบบนั้นก็จะทำให้เรามองเห็นเลยว่า โอเค ดีไซน์ประมาณนี้เนี่ย เราสามารถเลือก material ในการมุงหลังคาอะไรได้บ้างนะครับ พอเรากำหนดเสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถมากำหนดงานโครงสร้างข้างในตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพัฒนานานมากนะครับ เราพูดกับ เอ ไอ เนี่ยพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลย ซึ่งสิ่งที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผมอยากจะสร้างอาเสก็ติ๊กแล้วก็ create อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าสร้างดั้งอกไก่ตะเข้สันตะเข้รางอ่ะตัวนี้ผมติ๊กให้หมดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็ไปคลิกที่ปุ่มสร้างโมเดลโครงสร้างหลังคาทั้งหมด เราก็จะได้โมเดลโครงสร้างประมาณนี้นะครับ จริงมันเป็นส่วนช่วยให้เราลดระยะเวลาได้มากกว่านะครับ โมเดลอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เราก็ต้องมาเก็บ detail อีกสักเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ช่วยลดระยะเวลาแล้วก็ช่วยเปลี่ยน pain point ของเราเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นในส่วนของการสร้างโครงสร้างหลังคานั่นเอง แล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ เป็นคำถามที่ตลกมาก แต่ว่าผมรู้สึกสะอึกเข้าไปข้างในในฐานะสถาปนิกเลยว่า เจอลูกค้าถามว่าเราจะรู้งานก่อสร้างของเราทั้งทั้งหมดเนี่ยครั้งแรกตอนไหนครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดู process ของเราทั้งหมดตั้งแต่ต้นนะครับ เราออกแบบด้วยราคางานก่อสร้างต่อตารางเมตรเป็นปกติ หรือว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยพูดกันอยู่แล้ว ใช่ไหมครับว่าโอเคงานก่อสร้างทั้งหมดใช้งบต่อตารางเมตรเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ตอบได้คร่าวๆเท่านั้นแหละ เพราะว่าดีไซน์มันมีความคลาดเคลื่อนหรือว่ามีการขยายขยับตลอดเวลานะครับ หรือแม้กระทั่งเราติดงานโครงสร้างเราต้องยกฟลอร์ขึ้น ซึ่งความสูงเนี่ยมันส่งผลให้ตารางเมตรของเราเนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม แต่การเพิ่มความสูงคือเพิ่ม cost ที่เราอาจจะไม่รู้หรือว่าควบคุมไม่ได้นะครับ ดังนั้นคำถามที่ว่าเราจะรู้งานก่อสร้าง เราจะรู้ราคางานก่อสร้างของเราครั้งแรกตอนไหน เป็นคำถามที่ ผมต้องหยุดงานประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ลองไปคิดกับกระบวนการออกแบบของเรา แล้วก็ไปดูเครื่องมือของเราณตอนนั้นว่า มีเครื่องมือไหนบ้างที่เราสามารถเห็นราคาตั้งแต่เราออกแบบได้นะครับ ซึ่งคำสั่งตัวนี้เนี่ยหรือว่าสิ่งที่ผมพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่ายากมากๆนะครับ แต่ก็มีไอเดียมีสเก็ตทุกๆอย่าง ซึ่งผมย้อนกลับไปดูประสบการณ์นะครับ ก็อาจจะมีบ้าง หรืออาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติม ก็พยายาม connecting the dot กันก่อน ว่าโอเค บี โอ คิว เขาทำแบบนี้ การถอดปริมาณในแต่ละส่วนต้องทำยังไงนะครับ ก็ใช้เวลาศึกษาประมาณหนึ่ง หลังจากนั้นเรามาดูเครื่องมือของเรานะครับ เราต้องทำให้ชำนาญด้วย เราเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตัวโมเดล Revit เนี่ยเขาเป็นคอนเซปต์ BIM อยู่ละที่ว่า Building Information Modeling คือไม่ว่าเราจะปั้นโมเดลอะไรก็ตามแต่นะครับ ในตัวโมเดลที่เราปั้นเนี่ยมันมีข้อมูลอยู่ในนั้นเสมอ ดังนั้นสิ่งที่จะดึงข้อมูลออกมาแสดงผลได้ทันทีใน Revit ก็จะเป็น Revit Schedule หรือว่าตารางแสดงปริมาณงานนั่นเองนะครับ ผมก็พยายามทำเรื่อยๆว่าเราจะผูกสูตรนั่นนี่ คูณไปคูณมาแล้วก็ได้ราคาจริงๆ ได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันทำได้นะครับในแต่ละ category แต่ว่ามันไม่สามารถรวมเป็น paper ทั้งหมดให้เรามองเห็นราคาได้ทีเดียวนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นจุดที่เราตันเหมือนกันว่า Revit พื้นฐานเนี่ยมันไม่สามารถต่อยอดกับแนวความคิดหรือว่าคำถามนี้ได้นะครับ ผมก็ไปกันต่อ โดยการลองนั่งคิดไอเดียต่อนะครับว่าโอเค ตัว BIM นะครับหรือว่าโมเดล Revit เนี่ยเขามีข้อมูลข้างในอยู่แล้ว อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องดึงข้อมูลออกมา ดึงข้อมูลไปไว้ไหนก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องดึงออกมาก่อน ก็คือเป็น data extraction นะครับ ดึงสกัดข้อมูลออกมาก่อน เอาทุกๆอย่าง ทั้งปริมาณนะครับ ชื่อวัสดุ ชื่อโครงสร้างต่างๆ หลังจากนั้นเราจะเอาข้อมูลตัวนี้เนี่ยไปทำอะไรต่อ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ เมื่อเรามีข้อมูลเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะส่งข้อมูลตัวนี้เนี่ยไปวางในพื้นที่หนึ่งนะครับ เรามีปริมาณจากตัวโมเดลแล้ว หลังจากนั้นเราก็เพียงแค่ดึงราคาค่าของค่าแรงเข้ามาคำนวณนะครับ หรือว่า calculation มันคำนวณมันให้เกิดเป็นผลลัพธ์เป็น บี โอ คิว ขึ้นมานะครับ เมื่อคำนวณเสร็จก็มองไม่เห็นราคาโดยรวมเหมือนกัน หรือว่าไม่สามารถส่งให้ปาร์ตี้อื่นๆทำงานต่อได้นะครับ ก็นำสิ่งที่เราคำนวณมาเนี่ยไปทำ document presentation หรือว่าไปทำงานนำเสนออีกครั้งหนึ่งเพื่อออกมาเป็น format ที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นรายการ บี โอ คิว นั่นเองนะครับ ก็ด้วยไอเดียนะครับ ด้วยประสบการณ์แล้วก็การลองผิดลองถูกมาประมาณหนึ่ง ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งไล่เรียงตาม logic ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็คือสกัดข้อมูลออกมานำข้อมูลไปปู้ยี่ปู้ยำ แล้วก็นำข้อมูลที่เราทำไป Presentation นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว บี โอ คิว ซึ่งในงานนี้นะครับผมก็เป็นตัวไฟล์งานสาธิตให้กับทุกๆท่านที่อยากจะลองใช้งานตัว SmallBIM Pro แบบทดลอง เจ็ด วันนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ pro dot smallbimstudio dot com ได้นะครับ ในคำสั่ง บี โอ คิว เนี่ยสำคัญที่สุดคือข้อมูลในโมเดลครับ ดังนั้นจะต้องมีคำสั่งหนึ่งที่เรียกว่า Model Data Management ก็คือเมื่อเราสกัดข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยเราต้องเช็คข้อมูลทุกๆตัวได้ว่าโมเดลเหล่านั้นเนี่ยมีข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับการประมาณราคาแล้วหรือยังนะครับ ก็จะเป็นการดึงข้อมูลทั้งหมดที่เราปั้นออกมาแสดงผล รวมถึงสามารถออนไลน์นะครับในส่วนของฐานข้อมูลได้ แล้วก็นำมารวมกันเพื่อที่จะฝังเข้ากับตัวโมเดลนะครับ เมื่อโมเดลทั้งหมดมีข้อมูลละ อย่างเช่นผมคลิกให้ดูนะครับ อย่างเช่นโครงสร้างหลังคาชิ้นนี้ ผม edit type ดูนะครับ ก็จะมีทั้ง keynote เอาไว้อ้างอิงรหัสต้นทุนนะครับ แล้วก็มีบอกว่ามันคือไม้เนื้อแข็งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแชร์พารามิเตอร์ด้านล่างที่พูดถึงว่าโอเคค่าของค่าแรงค่าเปอร์เซ็นต์เผื่อเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดถูกฝังเข้ากับตัวโมเดลกลายเป็นคอนเซปต์ที่เราได้พูดกันมาตลอดหลายปีก็คือ BIM นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นไอเดียนะครับ เผื่อใครอยากจะนำไปต่อยอดนะครับ เราควรให้ความสำคัญกับการสร้างโมเดลอย่างถูกต้อง แล้วก็ข้างในโมเดลเนี่ยเรามีข้อมูลเราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปทำอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งการใช้ เอ ไอ เอ ไอ จะใช้กับข้อมูลตัวนี้ได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งเราพูดถึงตัว บี โอ คิว ครับ เราเพียงแค่คลิกคำสั่ง บี โอ คิว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัปเดตใหม่นะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นหมวดของงานโครงสร้าง ผมอยากรู้แค่ว่าฐานรากนะครับ มีปริมาณเท่าไหร่ เราก่อสร้างไปแล้วกี่บาท ถ้าเราวางโมเดลประมาณนี้นะครับ ผมเลือกหมวดนี้ แล้วก็ติ๊กเพิ่มเติมในส่วนของไม้แบบนั่นนี่นะครับ สกัดข้อมูลออกมา ข้อมูลที่เราสกัดออกมาก็จะเป็นตารางประมาณนี้ เป็นข้อมูลที่ฝังอยู่กับตัวโมเดลทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็เราก็แค่นำข้อมูลตัวนี้ไปใช้นะครับในการคำนวณ ซึ่งในการคำนวณเนี่ยก็ดึงราคากลางที่เป็นส่วนที่เราสามารถอัปเดตได้ตลอดเวลานะครับ ตลอดทั้งปีในแต่ละปีด้วยนำมาใช้งานนะครับ แล้วก็ทำการ บี โอ คิว มัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วครับว่าโอเค เมื่อเราดีไซน์ช่วงเสาไปเรื่อยๆ ในส่วนของงานโครงสร้างฐานรากที่รองรับเสาเนี่ยก็จะมีจำนวนประมาณหนึ่งนะครับ เราก็จะมองเห็นแล้วโอเคมันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวนี้ก็แค่เป็น detail เล็กๆ แค่งานฐานรากนะครับ เป็นตัวอย่าง เราก็สามารถ generate ตัว บี โอ คิว ออกมาได้เลยนะครับ หรือว่าคำนวณต้นทุนนั่นนี่ แล้วก็ preview มันออกมานะครับ เราก็จะได้ format ของ บี โอ คิว ซึ่งส่งตรงจากข้อมูลในตัว Revit เลย ซึ่งทำให้ความคลาดเคลื่อนหรือว่า human error เนี่ยน้อยลงมากๆนะครับ แล้วก็ตัวราคาเนี่ยสะท้อนสิ่งที่เราสร้างโมเดลออกมาจริงๆ ผ่านคอนเซปต์ของ บิม อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ประมาณนี้ออกมา แต่ทีนี้คำถามที่ว่า แล้วเราจะรู้ราคาของงานก่อสร้างของเราตอนไหน ซึ่งในโมเดลของเราเนี่ยการจะทำ BOQ นะครับ มันต้องสร้างโมเดลอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก่อน ซึ่งใช้เวลานานมาก แต่ทีนี้เมื่อเรามีคำถามแบบนี้ในหัวตลอดเวลานะครับ ก็จะเกิดคำสั่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ขึ้นมา select to BOQ เพียงแค่เราปั้นโมเดลง่ายๆนะครับ อาจจะเป็น conceptual mass หรือว่าอาจจะมีเสาคานพื้น space บางอย่างที่สถาปนิกออกแบบนะครับ เราสามารถคลุมนะครับ แล้วก็ finish ก็จะสามารถรู้ราคาเบื้องต้นได้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยบ้านของเราเนี่ยก่อสร้างหรือว่าจำลองออกมาได้กี่บาทแล้วนะครับผมซึ่งผมคลุมไม่หมดด้วยนะครับ ก็ใช้งานใช้ราคาก่อสร้างไปประมาณหนึ่งล้านเจ็ดประมาณนี้นะครับ ก็สามารถตอบคำถามได้จริงๆแล้วว่าเราสามารถรู้ราคางานก่อสร้างของเราด้วยเครื่องมือที่เราพัฒนาเองนะครับ ตอบได้ทันทีเลยว่างานออกแบบของเราชิ้นนี้เนี่ยกี่บาทแล้วนะครับ ก็จะส่งผลให้กับดีไซเนอร์หรือว่าทุกๆ part ของงานก่อสร้างเลยว่าโมเดลที่เรามานั่งดูกันเนี่ยทั้งวิศวกร สถาปนิกนะครับไฟฟ้าสุขาภิบาล หรือว่าแม้แต่ owner มาดูสามารถพัฒนาแบบด้วยการบน base ของการรู้ราคาแล้วก็ข้อมูลของตัวโมเดลนั่นเองนะครับ ซึ่งจากที่อธิบายมาทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ ใครๆก็สามารถสร้าง Add-in ที่เป็นตัวของของเราเองได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์เลยนะครับ ในยุคปัจจุบัน เอ ไอ เก่งขึ้นทุกๆปีเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเริ่มใหญ่เลย ไม่จำเป็นต้องจ้างแต่จ้างก็ดีนะครับ หมายถึงว่าจ้าง coding หรือให้เป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยนะครับผมเราไม่สามารถทำเองได้ตลอดตลอดทั้งหมดหรอกนะครับ เราเพียงแค่เข้าใจงานของตัวเองนะครับ เข้าใจในตัวเองว่าเราชอบแบบไหน เราทำอะไรอยู่ แล้วก็เราติดปัญหาตรงไหน แล้วก็พยายามกล้าตั้งคำถามกับกระบวนการทำงานของเราเองนะครับ แล้วก็ลองแก้ปัญหาด้วยวิธีการใหม่ๆดูนะครับ ตัว Small BIM Pro เนี่ยก็คือหนึ่งในตัวอย่างละกันของสิ่งที่เราพัฒนามาโดยตลอดจากประสบการณ์ของเรานะครับ ซึ่งผมคิดว่าในยุค เอ ไอ นะครับ เป็นโอกาสของ Creator นะครับ ใครก็สามารถสร้างเครื่องมือของตัวเองได้ อีกทั้งยังสามารถอาจจะต่อยอดไปเป็นอาชีพ หรือว่าเป็นอะไรต่างๆ ให้กับทุกๆท่านที่มีเป้าหมายนะครับ ผมคิดว่าไอเดียเนี่ยสำคัญกว่าทักษะโค้ดครับ เอ ไอ ช่วยลดกำแพงทางด้านเทคนิคลงได้เยอะมากๆนะครับผมสิ่งที่ได้เปรียบนะครับก็คือคนที่มีประสบการณ์หน้างานหรือว่าปัญหาเฉพาะทางนะครับ มีความรู้ความสามารถนะครับผมแล้วก็คนที่ฝึกฝนตัวเองมาโดยตลอดนะครับ ก็จะเข้าใจภาพรวมทั้งหมด แล้วก็สามารถต่อยอดเป็น Creator ได้นะครับผมก็สามารถขยายศักยภาพของคนที่มีไอเดียกลายเป็น your identity ในการทำงานได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ